สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างล่างข้างๆเราตอนนี้คือ Toyota Hilux Revo Double Cab โฟร์ Wheel สองจุดแปด High Auto ค่ะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มิติตัวถังของตัว Hilux Revo โฟร์ Wheel ตัวนี้ ความยาวของรถอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เรามาดูภายนอกตัวรถกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวกระจังหน้าค่ะ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าสีดำดุแบบนี้เลย ตัดกับหน้าโครเมียมแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมไฟ daytime running light แบบ แอล อี ดี เหมือนกัน ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี ค่ะ มีเซ็นเซอร์สองจุดด้านหน้า เซ็นเซอร์สองจุดด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่า เริ่มตั้งแต่ตัวล้อเลยค่ะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เบอร์ยางอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ สี two-tone ดำๆดุๆแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่ๆเลย กระจกมองข้างเป็นโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยว ตัดกับตัวด้านล่างเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ไฟเลี้ยวแบบนี้ ตัวสัญลักษณ์โลโก้ Hilux สองจุดแปด ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้เป็นโครเมียม มีปุ่ม อย่างนี้เลย ดูนะ เป็นปุ่ม Smart Entry ค่ะ เปิดปิดง่ายเลย ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ เป็นแบบอิสระปีกนกคู่ค่ะ ส่วนด้านหลัง เป็นแบบแหนบค่ะ แหนบซ้อน ส่วนด้านข้างอของฝั่งผู้โดยสารแถวสองก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันตัวเปิด เรามาดูเชื้อเพลิงกันดีกว่า ตัวเชื้อเพลิงค่ะ เป็นดีเซล และรองรับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ และสามารถเติมตัว บี สิบ ได้ด้วยค่ะ ตัวล้อด้านหลังเป็นขนาดเหมือนกันสีแบบนี้ two-tone แบบนี้เลย สวยๆเลย ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ ขนาดล้ออลลอย สิบแปด นิ้วเหมือนกัน มาดูส่วนท้ายกระบะกันบ้างดีกว่า ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ในตัว High ตัวนี้มีกล้องช่วยถอยจอดให้ด้วย และมีเซ็นเซอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เนี่ย เซ็นเซอร์ช่วยกะระยะ สี่ จุด ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ตัว Light Guiding เบอร์ สาม แบบนี้เลย ตัวด้านเปิดเป็นโครเมียม สีโครเมียมเหมือนกัน ตัวด้านท้ายก็ดูตัดกับตัวกระบะท้ายสวยเลยนะ เป็นโครเมียมแบบนี้ มีสัญลักษณ์ Hilux Revo ด้วย สวย เปิด เปิดง่าย ปิดง่ายเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ ตัวเปิดก็จะเป็นเหมือนกัน เป็นโครเมียมเหมือนกันเลย ด้านในเป็นสีดำค่ะ ภายในจะเป็นสีดำ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนุ่มๆ อืม นั่งสบาย เฮดรูมไม่ชนค่ะ คนรีวิวสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรค่ะ ด้านหน้า legroom ก็โอเคนะ กว้างนะ ใช้ได้เลย มีที่เกี่ยว มีที่เกี่ยวของ ให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มีตัวแอร์หลัง ในตัวนี้มีแอร์หลังมาให้ แบ่งโซนซ้ายและขวา พร้อมกับตัวฝาครอบเป็นโครเมียมแบบนี้เลย มาดูด้านนี้กันดีกว่า ด้านขวา ตรงนี้จะเป็น soft touch นะคะ สีดำ สีเดียวกับเบาะรถเลย กระจกเป็นกระจกปรับอัตโนมัติทั้งสี่บานนะคะ เป็นปรับอัตโนมัติทั้งสี่บานเลย มีปุ่มให้ ตัวเปิดเป็นโครเมียมค่ะ เป็นโครเมียมแบบนี้ ช่องวางขวด วางเอกสาร อยู่แบบนี้ อืม ก็โอเค สะดวกสบายเลย เดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารด้านคนขับกันค่ะ ตัวระบบกุญแจอัจฉริยะ เป็นปุ่มแบบนี้มาเลย อ๋อ ขึ้นมาแบบนี้ จนฝั่งด้านคนขับเป็นระบบเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ ปรับเอนเบาะ ง่ายๆเลย ปรับเบาะขึ้น ปรับเบาะลง เดินหน้าถอยหลัง มีมาเฉพาะฝั่งด้านคนขับนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้ อ่า และตรงด้านขวามือที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือที่เพิ่งบอกไปเนาะ เป็นระบบกระจก กระจกปรับสี่บานอัตโนมัติ อ่า ตัวล็อก ตัวกระจกข้างจะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าค่ะ อ่า ปรับและพับไฟฟ้า สามารถทำได้เลย อย่างนี้ได้เลย เป็นมือเปิดเป็นโครเมียมเหมือนกันค่ะ ตัวเปิดประตู ตัวจับประตูก็จะเป็น soft touch สีดำ ด้านข้างก็ยาวไปถึงตรงนี้เลย ก็สามารถวางขวดน้ำได้หนึ่งขวด แล้วก็วางเอกสารวางของเล็กๆน้อยๆได้นะอันนี้ ตัวนี้มีไฟตอนช่วงเปิดประตูให้ด้วย ไฟด้านเปิดประตู ตัวนี้เป็นระบบปิดเซ็นเซอร์ ระบบปิดเซ็นเซอร์ ตัวนี้ตัวเปิดถังน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวเปิดฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องยนต์ ปุ่ม push start อ่า start and stop ตรงนี้ อ่า ตัวแอร์ ตัวแอร์ก็จะเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้ ตัดกับสีเงินและโครเมียมแบบนี้ โอ้ย โอเคเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลย อ่า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูเรือนไมล์กันค่ะ และตอนนี้เราอยู่ในตัวรถ Toyota Hilux Revo Double Cab โฟร์ Wheel สองจุดแปด High ค่ะ ตัวออโต้ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเรือนไมล์กันเลย ตรงนี้ง่ายๆเลยก็คือเราใช้ตัวปุ่ม Push Start ได้เลย เราดูเรือนไมล์ได้เลยค่ะ เรือนไมล์ตัวนี้ก็จะเป็นจอ ที เอฟ ที แสดงตัวสัญลักษณ์ Hilux สีน้ำเงินตรงกลางแบบนี้ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้ายจะเพิ่มเสียงลดเสียง สั่งการด้วยเสียง ด้านขวาก็จะเป็นแบบการดูระยะเซตต่างๆ ดูน้ำมันเชื้อเพลิงดูอะไร แล้วก็จะมีปุ่ม ขออภัยค่ะ จะมีตัว Cruise Control มาให้ พวงมาลัยจะเป็นสามก้านแบบนี้ สีดำ ตัดกับสีเงินแบบนี้เลย ตัวสัญลักษณ์โลโก้จะเป็นโครเมียม เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอสัมผัสกันดีกว่า ระบบหน้าจอสัมผัสค่ะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับตัว T-Connect ด้วยค่ะ ตัวระบบ T-Connect สามารถค้นหาตำแหน่งของรถเพื่อการโจรกรรมได้เลย ตัวนี้ง่ายๆเลย มันจะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงด้านนี้เลย Home ช่อง Audio เมนู ให้เล่นได้ง่ายๆ และเชื่อมต่อบลูทูธได้สบายๆเลย แอร์ค่ะ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้ ตัวโครเมียมตัวนี้ให้หมุน เราหมุนเพิ่มระบบอุณหภูมิได้สะดวกสบาย ง่ายๆเลย แล้วมีตัวตัวหมุนขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อค่ะ ตัวขับเคลื่อนสองล้ออ่าเราถ้าเราต้องการเดินทางในตัวเมือง เราสามารถใช้ตัวขับเคลื่อนสองล้อได้เลย แต่ถ้าเราต้องการเดินทางระยะไกลหรือขึ้นเขาอย่างนี้ เราสามารถใช้ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อได้ค่ะ มันจะมีให้ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อสองฟังก์ชันเลย ตัว power outlet charge ค่ะ power outlet charge outlet charge จะมีสองฝั่งซ้ายและขวา ด้านฝั่งซ้ายข้าง power outlet charge ตัวนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี อ่าช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ตรงนี้ให้หนึ่งจุด มีปุ่มตัวช่วยลงทางลาดชันค่ะ อ่า ดี เอ ซี ปิดระบบการลื่นไถลของรถ แล้วก็ ตัวปุ่ม differential ค่ะ differential lock ล็อกเฟืองท้ายด้านด้านท้ายรถ เรามาดูคอนโซลตรงกลางกันดีกว่า ตัวคอนโซลตรงกลาง วางของช่องวางของช่องวางแก้วน้ำสองช่อง ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดค่ะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ด้านด้านนี้ มีตัวเบรกมือ นี่เบรกมือ ตรงกล่อง จะเป็น soft touch เป็นหนังค่ะ ตัดได้แบบนี้ มี ตัวช่องช่อง power outlet charge เหมือนกัน แต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนมีปลั๊ก ตัวตัวเสียบปลั๊กแบบนี้ แอบอยู่ในรถ กุญแจค่ะ กุญแจ กุญแจ ในตัวไฮเลย จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย โลโก้โตโยต้าตัวส่งสัญญาณการขโมย ล็อกรถ ปลดล็อกรถ หน้าตาแบบดูหรูเลยนะกุญแจ ข้างหลังจะเป็น น่าจะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ ข้างใน มีโลโก้สัญลักษณ์ Hilux อยู่ ตรงนี้ แล้วก็จะมี key ตัวนี้มา เบาะด้านนี้ จะ เลื่อนได้เลยค่ะ เลื่อนง่ายๆ สบายๆเลย ปรับเบาะเอนเบาะได้ง่ายๆ ด้านนี้เลย และในตัวนี้ค่ะ จะมีระบบความ ควบคุมการทรงตัว ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันค่ะ ระบบ ช่วยออก ตัวบนทางลาดชัน แล้วก็มีถุงลมนิรภัยเจ็ดตำแหน่งค่ะ คู่หน้าหัวเข่า และเป็นถุงลมนิรภัยเป็นม่าน ไปถึงด้านห้องผู้โดยสารตอนหลังเลยค่ะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออ่ะพร้อมอ่า differential เมื่อกี้ที่บอกเลย ตัว differential lock เฟืองท้ายค่ะ ภายในตัวรถก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับเจ้าตัวนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเรามาทดลองขับตัว Hilux Revo โฟร์ Wheel ตัวนี้กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเราดูการออกตัวกันก่อนดีกว่า ค่อยๆ อันนี้เราไม่ต้องใช้คันเร่งตัวนี้ก็คือสามารถออกได้เหมือนกัน สามารถออกตัวได้ดีเหมือนกันนะ ระบบวงเลี้ยวค่อนข้างใช้ได้เลย สามารถขับขี่ได้สะดวกสบายเลย คือไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายสามารถใช้ตัวเจ้ารถตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องห่วงว่าจะสูง ทัศนวิสัยในการขับขี่ มองเห็น ไม่ต้องตกใจนะคะ ก่อนขับขี่ทุกครั้งอย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยด้วย ตัวนี้เขาจะมีระบบหน่วงพวงมาลัยให้เราด้วย คือถ้าลูกค้าหรือท่านผู้ชมออกตัวเร็วๆ ตัวนี้พวงมาลัยจะหนักเพื่อให้เหมาะกับ การขับขี่ของเรา แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ใช้ความเร็ว พวงมาลัยก็จะเบา สามารถ หมุนซ้ายหมุนขวาหรือเข้าวงเลี้ยวได้ง่ายๆเลย ขับขี่นุ่มสบาย ช่วงล่างก็ไม่สะเทือน ไม่ไม่สะเทือนแล้ว จากที่เราเคยใช้ตัว รีโวก็จะมีสะเทือนบ้าง แต่ตอนนี้คือช่วงล่างเขาปรับมาให้แบบ ไม่ต้องไม่สะเทือน นุ่มสบายเลย แอร์เย็น สามารถเดินทางไกลขึ้นเขา ลงเขาได้ง่ายๆ เพราะเขามีระบบตัวช่วยอ ออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็มีระบบตัว ช่วยลงทางลาดชันอีก ง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่าเนาะ เราให้ดูระบบถอยกันก่อนดีกว่า กล้องถอย กล้องถอยเต็มจอเลย ระบบกล้องถอย เขามีเซนเซนเซอร์กะระยะให้เราด้วย มีถึงสี่จุดด้านหลัง ขับขี่ได้สบายสะดวกปลอดภัยแน่นอน แถมเจ้าตัวนี้ยังบรรทุกสินค้าบรรทุกของขนของได้ง่ายๆเลย สามารถบรรทุกได้เยอะ ตีวงได้ง่าย สามารถเข้าจอดถอยจอดช่วยถอยจอดได้ง่ายๆไม่ได้ เราต้องอีกทีใครจะบอกว่าผู้หญิงเราไม่สามารถขับรถได้ ขับได้นะ ขับได้ง่ายๆ สบายๆเลย ล้อตรงแบบนี้เลย เห็นไหมเซ็นเซอร์กะระยะ ช่วยเราถอยจอด อ่ะล้อไม่ตรง เขาจะมีเตือนบอกเราด้วยนะ ในหน้าจอ อ่ะโอเคนี่คือล้อเราตรง และเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมตัวหน้าห้องเครื่องกันบ้างค่ะ หลังจากที่เราเทสไดมาแล้วเนาะ หรือทดลองขับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อน เราค่อยสรุปทีเดียว อาจจะหนักนิดนึงสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่รับรองว่าใช้ได้สะดวกสบายแน่นอน ตัวเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High ค่ะ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว วี เอ็น Turbo และ Intercooler ค่ะ ความจุกระบอกสูบตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี ค่ะ กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ อ่ะ นิวตันเมตร ตัวนั้นจะเป็นเกียร์ธรรมดา แต่ถ้าเป็นระบบเกียร์ออโต้ แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยค่ะ ความจุถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตรค่ะ ความจุถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตร น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นดีเซล ไบไบโอดีเซล บี ยี่สิบ และ บี สิบ ค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้เลย ตัวระบบ High Auto สรุปโดยรวมตัว Toyota Hilux Revo Double Cab โฟร์ Wheel ตัว สองจุดแปด High ตัวนี้น่าใช้นะคะ มีเบาะไฟฟ้า อ่า แล้วก็สามารถมีระบบความปลอดภัยตัวนี้ในด้านในด้วย สามารถขับขี่ได้ทั้งในตัวเมืองและตัวตามต่างจังหวัดสามารถขึ้นเขาได้เลย แบบนี้สะดวกสบาย แอร์เย็นฉ่ำ และบรรทุกของด้านหลังได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สรุปโดยรวมก็จะประมาณนี้เลย ขอขอบคุณโชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาทดลองขับและรีวิวเจ้าตัวนี้ค่ะ คิดถึงคิดจะออกรถคิดถึงหนูนะคะ รับซื้อรับเทิร์นรถเก่ามือสองให้ราคาสูงค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดติชม คอมเมนต์เข้ามาได้เลย หรือต้องการรายละเอียดเข้ามาดูที่ศูนย์ และขอข้อมูลรายละเอียดทักเข้ามาหาเราที่เพจได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่พาหลงมาที่โรงแรมอมรตาค่ะ ในกรุงเทพเลย อยู่ในห้วยขวางนี่เอง เดี๋ยวเรามาชมวิวหลักล้านกันค่ะ ว่าสวยแค่ไหน มากันเลย